สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมต่องวดครับ ปู่บุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ปู่อยู่ในสายนะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับ ปู่ให้มา 790 เกือบสามตัวแตกท่านผู้ชม 90 ตรงๆ ตัวเน้นนะครับ มาตรงๆ เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้ปู่อยู่ในสายนะครับ เอาปู่ว่าไม่ต้องรอนะครับ งวดนี้ได้มาแล้วนะครับ ให้ต่องวด FC จะได้ไปหาสั่งจองหรือหยิบจับสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไว้นะพี่น้องเนาะ เอามาฟังมาชมนำกันครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ปู่บุรีรัมย์อยู่ในสายนะพี่น้องเนาะ <coughs> แดดส่องเนี่ยท่านผู้ชม <coughs> มาช่วงค่ำๆ พอดีนะครับ <laughs> ที่จริงว่าจะได้โทรหาปู่ตอนดึกคือเก่านะครับ มื้อนี้กลับเข้ามาช่วงค่ำๆ นะครับ โทรหาปู่เลยนะครับ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรบ่าวเฒ่า
ครับ ฝนตก เสียงฝน ฝนตกแล้วปู่ <laughs> แดดเปรี้ยงๆ ฝนยังไงคือลงเม็ด โอ้ งวดที่ผ่านมาเกือบสามตัวแตกเนาะปู่เนาะ
แม่นอยู่
ครับ
มันไปจับเลขเด่นเขามาใส่
ครับ
เลขที่ของปู่นี่มันได้ 90 โดยเฉพาะอยู่แล้วล่ะ
เลขของปู่นี่ได้ 90 ปู่ให้มานี่ 790
แม่น แต่ว่าไปเจอเลขเด่นเขา เลขเด่นเขาน่ะมัน เขาเด่น 7 กับ 6 เด่น 7 รอง 6 นี่นะ
เสียงฝนนะท่านผู้ชมเด้อ เสียงฝนตก แดดเปรี้ยง
ๆ ก็เลยจับ 7 มาใส่
อันไหนก็ปู่
0 เลยอันนี้ เด่นเพราะมันมี 7 กับ 6 ที่นะ ก็เลยจับ 7 มาใส่ ว่ามันเด่น 7 ที่นะ
ครับ มี 7 กับ 6 เด่น 7 ก็เลยจับ 7 มาใส่ 90
แม่น
โอ้ เสียดายเนาะปู่นาย ปู่นายจะจับให้อีกหางหนึ่งเนาะปู่เนาะ
มันบ่ได้คิดจังซั่นแล้วว่าเฒ่าเพราะว่าเคยให้ก็เคยให้แต่แบบนี้จังซี่นะ
ครับ ครับ
ให้หลายตัวจังซี่นะ
บ่อยากให้หลายตัว
แม่น จับเด่นๆ ไปเลยจังซี่นะ
ครับผม งวดนี้ได้แล้วบ่ปู่
งวดนี้ก็นั่นล่ะ ที่ว่าส่งไปให้นั่นล่ะ 782 นั่น
อ่ะ ท่านผู้ชมนะครับ ปู่ส่งมาให้ตั้งแต่หลังมื้อออก ปู่ส่งมาให้เลยนะครับผม
คือมันเฮ็ดบ่ยากหรอก สูตรน่ะเฮ็ดง่ายๆ
ครับ <laughs> งวดวันที่ 1 มิถุนายน 67 นะครับ ก็เลยบอกปู่ว่าปู่
มันเป็นหวยสัญจรเด้อบ่าวเฒ่าเอ้ย
ครับ หวยสัญจรชัยนาทนะครับท่านผู้ชม งวดนี้สัญจร ลงให้
มั่นใจ 82
ครับ
มั่นใจสุดๆ เลยเนี่ย 82 เนี่ย มั่นใจสุดๆ เลย
สามตัวตัวไหนก็ปู่
ก็ 782 นั่นล่ะ
782 หางเดียวคือเก่าบ่ปู่
แม่น หางเดียวคือเก่า
ครับ สองตัว เน้นตัวไหนปู่ สองตัว
ก็เน้น 82 นั่นล่ะ
ครับ 82 ครับ
แต่ 28 นั่น
ครับ
82 นั่น เน้นไปเลย วงกลมไปเลย
82 วงกลมไปเลย
แม่น
ครับ ตัวไหนอีกให้ตัด ตัวไหนอีกให้เอฟซีปู่
เอา 72 ล่ะ
72 เป็นตัวรองนะครับ
แม่น แต่ว่าคันจะเอาสามตัวก็คือ 78 ตัวหนึ่งไปแบบบ่าวเฒ่า
ครับ
คือกันกันเนาะ ตัวนี้เป็นตัวกัน แต่ตัวเด่นมันเด่นให้อยู่แล้วล่ะ
ครับผม เอา
เด่นก็เด่นให้อยู่แล้วล่ะ
ครับ แดดส่องท่านผู้ชม เพิ่งฝนก็ตก <laughs> จังใดคือฝนตกแดดออก เอา เดี๋ยวปิดม่านก่อน ฝนตกแดดออกนี่ปู่เนี่ย นี่ครับ ฝนยังตกแดดออก ตอนค่ำๆ นี่นี่พี่น้อง <laughs> เอา นะครับผม เดี๋ยวนะครับเด้อ บ่าวเฒ่าเขียนตัวยังไงให้ 782 นะปู่เนาะ
แม่น
82 72
หางเดียวโลด
78 นำบ่ปู่
แม่น เอา
ครับ
เป็นตัวกันไว้ กันว่าน้อยตัวหลายก็สิว่าเก่งแท้ พระองค์นี่สิว่าจั่งซี้นะ
<laughs> ตัวเน้นๆ คือ 82 นะปู่เนาะ
แม่น ตัวเน้น ครับ นั่นล่ะ 82
ตัวเน้น 82 งวดที่แล้วปู่ก็เน้นให้ 90 ตรงๆ นี่พี่น้อง 90 91 นะครับ กับปู่ว่าเน้น 90 เลย ปู่ว่า มีชุดล่างบ่ปู่งวดนี้ งวดที่แล้วล่างบ่เข้า
ชุดล่าง ชุดล่างบ่เข้า
งวดที่แล้วล่างบ่เข้า
ชุดล่างเอา แม่น เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่งจักสองหางเบิ่ง
ครับ
เลขล่าง เฉพาะล่างอย่างเดียว
ครับ ล่างอย่างเดียว
แล้วแต่เอฟซีที่เอาที่คูณที่หยังก็แล้วแต่เอฟซี
ครับ สองคู่บ่ปู่
แม่น มี 67 กับ 68
67 กับ 68
แม่น
ครับ
สองคู่ สองหางนั่นล่ะ
เด่นส่ำกันบ่ครับผม
เฉพาะล่าง เด่น ก็ซ้ำๆ กันนั่นล่ะบ่าวเฒ่า
ครับ เน้นให้ทั้งสองคู่
มันบ่แม่นเลขอันมักปานใดดอก แต่ว่าสูตรมันมาจังซั่นก็เลย
ครับ
มันอยากออกยากแน่นะ แต่ว่า ครับ สูตรมันมาจังซั่นก็เลยจับลองเบิ่ง
ครับ ถ้าโตมักๆ งวดนี้ก็คือ 782 เลยบ่ปู่
แม่น
782 82 ตัวเน้น
แม่น
เอาละครับท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกัน
แต่ว่างวดที่แล้วก็ให้ 63 มันก็บ่น่าพลาดเด้ล่ะ
งวดที่แล้ว 63 ครับ ปู่เด่น 5 อยู่ แต่ว่าบ่าวเฒ่ายังว่า เอ้า ปู่บังบ่ ปู่มาเน้น 63 นี่ คือบ่ว่า 60 เนาะปู่
มันเป็นอัน มันมี 5 มี 3 มี 6 อะนะบ่าวเฒ่างวดที่แล้วนะ
ครับ
ศูนย์มันบ่มี
ครับ
เพราะว่าศูนย์น่ะมันติดบนอยู่แล้ว เฮ็ดจั่งใดก็มาจั่งซี้นะ
ครับ
ก็ไปจับตัวนี้ซะแล้ว
เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันนะครับผม นี่ครับ ปู่อยู่ในสายเด้อพี่น้องเด้อ ปู่บุรีรัมย์นะครับ ปู่อยู่ในสายในงวดที่ผ่านมาครับ ให้เม็ดเดียวหางเดียว 790 เกือบสามตัวแตกนะครับ 90 ตรงๆ อันนี้งวดที่ผ่านมา ให้โค้งสุดท้ายพร้อมนะครับท่านผู้ชม เอา ปู่ว่าเอาต่องวดไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับ 782 หางเดียวเนาะปู่เนาะ ปู่
แม่น หางเดียวเท่านั้นล่ะ
เน้นนี่คือ 82
เออ
กลับตัวบ่งวดนี้ กลับตัวบ่
บ่กลับดอกงวดเนี่ย
ตรงๆ เลยเนาะปู่เนาะ
เพราะว่า 28 28 นี่มันบ่ออกอยู่แล้วนะ
ครับ เอา 82 ท่านผู้ชม แล้วก็ 72 ตัวรอง 78 ตัวกัน เน้นๆ คือ 82 พี่น้อง สามตัวนี้ ไปหาสลากกินแบ่งโลด หาลอตเตอรี่ไว้ ปู่ว่าหามารางวัลเลขท้ายสามตัว หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่เนาะครับท่านผู้ชม ล่าง 67 กับ 68 บ่ปู่
แม่น
มักบ่ 67 68 เนี่ย
กันนั่นล่ะ มัก ว่ามักกะแม่น บ่มักกะแม่น ก็ซ้ำๆ กันนั่นล่ะบ่าวเฒ่า
เอานะครับ ผู้ใดมักสองตัวก็ 67 68 แต่ว่าปู่ว่าถ้าชอบปู่มักชุดเดียว 782 นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอครับผม
ของพี่สาวบ่าวเฒ่าก็เข้า 90 ของบ่าวเฒ่า
90
90
แม่นครับปู่ พี่สาวเพิ่น
เจ๊ลอตเตอรี่ครับ ของเจ๊ลอตเตอรี่มาก็ 90
ครับ เพิ่นฝันกับฝันได้ 90 ทะเบียนรถเพิ่นน่ะ มาสี่โต ทั้งสี่โตเลยได้ปู่ 6590 มันออก 5690 ทะเบียนรถเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นนะครับผม ฝนหยุดตกแล้ว
บอกหมู่เพิ่นที่เฮ็ดงานอยู่ในวัดนี่เนาะว่า
ครับ
ถ้าคอยเบิ่งเด้อ ไปสิเอาเงินแสนให้ได้เลยงวดนี้ มันบอกเขาตั้งแต่ต่องวดเลยเด้
ครับ
ตั้งแต่ที่ส่งไปให้บ่าวเฒ่าพุ้นละ
ครับ
บอกเขาว่างวดนี้สิเอาเงินแสน เงินแสน มันผิดแต้มเดียวนะบ่าวเฒ่า โอ้ย เสียดาย
จาก 790 เป็น 690 เนาะปู่เนาะ
แม่น โอ้ เสียดาย
ครับ ฝนตกบ่ปู่ทั้งบุรีรัมย์
โอ้ย มืดตึ๊บ อ้อมที่อ้อมแดน บ่ตกจักเม็ดอยู่เลย
มืดอยู่แต่บ่ตก ทั้งผมเพิ่นแดด แดดออกเพิ่นฝนตกเมื่อกี้นี่พี่น้อง อันนี้ค่ำเลยเด้ครับ ตอนค่ำแล้ว
บ่เห็นแดดตั้งแต่บ่าย 2 พุ้น
โอ้ ครับ
แต่บ่มีฝนบัดนี้ มันคือสิไปทางอื่นนั่นล่ะ บ่าวเฒ่า ฝนน่ะ
ครับ เอาครับ ปู่ บ่าวเฒ่าจะรบกวนส่ำนี้ครับผม
ก็ขอให้เอฟซีรวยๆ ปังๆ เด้อบ่าวเฒ่าเอ้ย
ครับผม
ให้บ่าวเฒ่ามีโชคมีชัยคือจั่งงวดที่แล้วนี่ล่ะ
สาธุครับปู่ ครับผม
กะปู่กะบ่มีหยังหลายดอก ก็มีแต่คำอวยพรให้เอฟซีทุกๆ คน กด
ครับ
ไลค์กดแชร์ให้บ่าวเฒ่าแหน่เด้อ
ครับ สา
เราได้ให้มีได้ไปหาเลขหาหยังมาให้
ครับปู่
เอฟซีพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเราแน่
ครับ สาธุครับปู่ ครับผม ครับปู่
เจริญพร
ครับผม
เจริญพร
เอานะครับท่านผู้ชม ปู่ว่าลงเลยนะพี่น้องนะ ครับ ปู่บอกเพื่อหาเอฟซีไปหาสลากกินแบ่งนะ หาลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะ ครับ ย้ำเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องให้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าไม่มีเพจ บ่าวเฒ่าไม่มีกลุ่มเนาะครับ บ่มีเพจเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเห็นนี่คือเพจปลอมนะครับท่านผู้ชม เพจปลอมนะครับผม เอานะครับท่านผู้ชม กลุ่มก็ไม่มีนะครับ ไม่มีกลุ่ม ไม่มีเพจ มีแต่ช่อง YouTube อย่างเดียวนะพี่น้องเนาะ ครับ ให้มาเบิ่งที่ช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อนะครับ <laughs> เอานะครับ ปู่บุรีรัมย์นะครับ เน้นมาให้ต่องวดแล้วครับ 1 มิถุนายน 2567 782 ชุดนี้ปู่ว่าไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เลย เพื่อได้รางวัลเลขท้าย 3 ตัวหรือเลขท้ายรางวัลใหญ่นะพี่น้องเนาะ เพื่อได้ลุ้นนะครับ สองตัวเน้นเม็ดเดียวคือ 82 นะครับ 72 กับ 78 ตัวกันตัวรองพี่น้องนะครับ ถามมักตรงๆ คือ 82 เลย ล่าง 67 กับ 68 นะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนนะครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ